สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาอัปเดตนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า application ไลน์ของเราเนี่ยสามารถ reaction ได้แล้ว งงใช่ไหมว่าการ reaction คืออะไรนะครับ ปกติแล้วใน Messenger นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ ใน Messenger ของเราเนี่ย ไหนอะ Messenger นะครับ เวลานะครับที่เพื่อนนะครับของเราส่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งข้อความส่งอีโมจิส่งไลน์หรือว่าส่งอะไรมาเนี่ย นะครับ เราก็จะสามารถ ส่งหัวใจแบบนี้นะครับ กดหัวใจอย่างเงี้ยครับ reaction เขาได้นะครับ เม้นเขาเลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง เลือกที่ตรงนี้นะครับ เหมือน application ไลน์นะครับ เพราะ ไลน์เนี่ยก่อนที่เราจะตอบโต้อะไรเนี่ย เราต้องมาเลือกที่ตรงนี้เลือกพิมพ์นู่นพิมพ์นี่นะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมของผมทำได้อะทำไมของเพื่อนทำไม่ได้อะของอีกคนทำไม่ได้ครับ มันมี ข้อแม้หรือว่าขั้นตอนอะไรนะครับก่อนอื่นเลย ให้เราเนี่ยเข้ามาที่Play Store ก่อนนะครับ Play Store นะครับ พิมพ์ว่า Line นะครับ คลิกเข้าไปที่ Line นะครับ ถ้ามันมีคำว่าอัปเดตนะครับ ให้ทุกคนทำการอัปเดตก่อน เนาะ ให้ทุกคนทำการอัปเดตนะครับ ถ้าทุกคนไม่อัปเดตเนี่ย มันก็ยังจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนอัปเดตแล้วนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ คืออัปเดตแล้วเป็นเวอร์ชันขั้นสูงแล้วนะครับ กับ อัปเดตแล้วแต่มันไปไม่ถึงไหนนะครับ นั่นก็เพราะว่าการที่เราอัปเดตบางครั้งเนี่ย นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะ เกี่ยวกับแอปนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับแอป เพราะว่าการที่เราอัปเดตแล้วบางครั้งเนี่ย มันไม่เป็นเวอร์ชัน 11.13.2 นะครับ มันต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะ 11.1312 นะครับ อัปเดตแล้วก็มาเช็คเวอร์ชันของตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า หลายๆเคสนะครับ หลายๆคนที่ ทำได้แล้วก็หลายๆคนที่ทำไม่ได้เอ้ยพี่ทำไมทำไม่ได้อะอัปเดตแล้วอะนะครับ บางครั้งมือถือของคุณนะครับ บางกรณีมือถือของคุณเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่ไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชัน ต่อได้นะครับหมายถึงว่าโทรศัพท์คุณมันได้แค่นั้นอะนะครับ มันได้แค่นั้นมันไปต่อไม่ได้นะครับ กับ คุณยังไม่ได้อัปเดตนะครับ มันจะเกิดแค่2กรณี นี้เท่านั้นที่มันทำไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเรียบร้อยเช็คตรวจสอบเวอร์ชัน ของ LINE เรียบร้อยนะครับ เปิดครับ กดเปิดเข้าไปนะครับ นะครับ คลิกไปที่แชทครับผมนะฮะ แล้วก็ จิ้มไปที่ข้อความนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะครับ โดยปกติแล้วอีโมจิพวกนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่มีนะ แต่ถ้าใครอัปเดตแล้วเนี่ย มันจะมีนะครับ มันจะมีนะครับ กดถูกใจนะครับ กด love กดรัก กดหัวเราะอะไรเงี้ยนะครับ มันจะสามารถกดได้หมดเลยนะครับ มันจะสามารถกดได้หมดเลยนะครับ เราจะสามารถ reaction ได้เหมือน Messenger เลยนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดของวันนี้เลยนะครับ น่าจะวันนี้นะ เพราะว่าผมเพิ่งเช็คตัวของ LINE ดูว่ามันมี อะไรใหม่ๆเข้ามาดูนะครับ ผมก็เลยทำมาเป็นคลิปให้ทุกคนหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้สังเกต ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับมือถือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่มันก็จะมีบางคนที่ตั้งอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ตั้งเสร็จแล้ว อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้อยู่นะครับ ก็ ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าชอบก็ ลอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนเอาไปใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็ลองเมนใต้คลิปดูว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ไหมมันโอเคไหมนะครับ แล้วก็ใครที่ทำได้หรือว่าทำไม่ได้ แล้วก็ ทำไม่ได้เพราะอะไรนะครับ ก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mambo ด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ